Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เพื่อไทยเตรียมสอย สส.สว โหวตสูตร 500 ชี้จงใจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญร้ายแรง อย่ามาข่มขู่ สมคิดเผย พรรคเพื่อไทยเตรียมยื่นปปช.เอาผิดสส.และสว โหวตแก้สูตรคำนวณสส.พลิกจาก 100 คน เป็น 500 คน ชี้จงใจฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญร้ายแรง นายสมคิดเชื้อคง สส.อุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย ฐานะกรรมาธิการ กมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สส.รัฐสภา กล่าวถึงการพิจารณาร่างพรบ.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส.วาระ2ต่อเนื่องในที่ประชุมร่วมรัฐสภาที่คาดว่าจะพิจารณาต่อได้ในวันที่ 3 สิงหาคมว่าใน2มาตราที่กมธ.ได้ปรับปรุงและเสนอต่อที่ประชุมซึ่งเกี่ยวเนื่องกับการแก้ไขสูตรคำนวณสส.บัญชีรายชื่อให้ใช้จำนวน 500 คนหาค่าเฉลี่ยสส.พึงมีแทนจำนวน 100 คนนั้นส่วนของสส.พรรคเพื่อไทยจะงดออกเสียงเนื่องจากว่าการแก้ไขดังกล่าวพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยมาตั้งแต่แรกอย่างไรก็ดีพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะร่วมประชุมเพื่อให้การพิจารณาร่างพรบ.ดังกล่าวแล้วเสร็จตามกำหนดเวลาและสามารถลงมติในวาระ3ได้ซึ่งเชื่อมั่นว่าการพิจารณาของรัฐสภาจะไม่เกินกรอบเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ขณะนี้พรรคเพื่อไทยเตรียมให้ฝ่ายกฎหมายยกร่างคำร้องที่จะส่งไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อให้พิจารณากรณีที่สมาชิกรัฐสภาจงใจฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาร่างพรบ.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส.ในมาตรา 23 ว่าด้วยสูตรคำนวณสส.เพราะก่อนหน้านั้นมีกระบวนการที่ทำให้การทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมีพฤติกรรมที่ฝ่ายบริหารแทรกแซงการทำงานและทำให้ระบบการพิจารณาร่างกฎหมายของสภาไม่เป็นไปตามระบบ หลังจากที่ร่างพรบ.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส.โหวตวาระ3แล้วพรรคเพื่อไทยจะจัดประชุมสส.และจะขอให้สส.ร่วมลงลายมือชื่อเพื่อส่งคำร้องไปยังปปช.ให้พิจารณาเบื้องต้นคาดว่าจะไม่ซ้ำส่วนกรณีที่จะวางใจให้ปปช.ตรวจสอบหรือไต่สวนเรื่องนี้ได้หรือไม่ผมเชื่อว่าเสียงของปปช.คงไม่เหนือไปกว่าเสียงของประชาชน นายสมคิดกล่าว เมื่อถามถึงกระบวนการที่เตรียมยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยร่างพรป.เลือกตั้งสสนายสมคิดกล่าวว่าส่วนของพรรคเพื่อไทยจะแยกดำเนินการและไม่ร่วมกับของนายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐที่แสดงเจตนาจะยื่นแต่ขณะนี้พรรคเพื่อไทยยังรอความชัดเจนว่าหลังจากที่รัฐสภาลงมติวาระ3แล้วจะส่งเรื่องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพียงองค์กรเดียวหรือส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้ด้วย นิโรธแจงปมเพื่อไทยเตรียมร้องปปช.สอบสสและสวรับสูตร500ยันเป็นเอกสิทธิ์ย้อนถามเป็นศาลรัฐธรรมนูญหรือชี้อย่ามาข่มขู่ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมนายนิโรธสุนทรเลขาสสนครสวรรค์พรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลให้สัมภาษณ์กรณีที่พรรคเพื่อไทยเตรียมให้ยื่นคำร้องส่งไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อให้พิจารณากรณีที่สมาชิกรัฐสภาคนที่สนับสนุนและลงมติโหวตให้ใช้สูตรหาร500ว่ามันเป็นเอกสิทธิ์ตอนนี้มาถึงจุดนี้แล้วพรรคเพื่อไทยมีชุดความคิดแบบนี้ได้อย่างไรถึงกับข่มขู่สมาชิกรัฐสภาตนว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ถามว่าในกรณีที่ฝ่ายค้านจะยื่นคำร้องต่อปปช.มีกฎหมายคุ้มครองสส.สว.หรือไม่เนื่องจากพรรคเพื่อไทยระบุจงใจฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญในเรื่องสูตรคำนวณสส.บัญชีรายชื่อและมีพฤติกรรมที่ฝ่ายบริหารแทรกแซงการทำงานนายนิโรธกล่าวว่า ถามว่าคนที่แถลงข่าวเป็นศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าเรื่องทั้งหมดต้องจบจากสภาก่อนฝ่ายค้านไม่ได้เป็นศาลรัฐธรรมนูญอย่าข่มขู่ตนว่าอย่าทำตัวเป็นศาลรัฐธรรมนูญผิดกฎหมายมาเที่ยวข่มขู่ ผู้สื่อข่าวถามถึงร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส.หรือกฎหมายลูกที่จะเข้าสภาในวันที่ 2-3 สิงหาคมนี้จะโหวตวาระ 3 จบเลยหรือไม่นายนิโรธกล่าวว่ามีอยู่2แนวทางคือ 1. ของดเว้นใช้ข้อบังคับและเลื่อนเอากฎหมายลูกเข้ามาก่อน 2. ปล่อยไปตามระเบียบวาระให้กฎหมายว่าด้วยโทษปรับเป็นพินัยคาอยู่ในสภาจบก่อนและขอเลื่อนกฎหมายลูกเข้ามาทั้งนี้ในวันที่ 1 สิงหาคมนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาจะนัดคุยวิป3ฝ่ายเวลา 14 นาฬิกาเพื่อหารือแนวทางการประชุมร่วมรัฐสภาในวันที่ 2 สิงหาคมนี้ เมื่อถามว่าหากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เห็นด้วยกับสูตร 100 ทางรัฐสภาจะเดินหน้าต่ออย่างไรนายนิโรธกล่าวว่ากลับมาให้รัฐสภาพิจารณาอีกครั้งซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นสูตร 100 ผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องกลับไปแก้รัฐธรรมนูญเป็นบัตรใบเดียวทางพลังประชารัฐคุยกันว่าอย่างไรนายนิโรธกล่าวว่าแค่เป็นการพูดคุยกันและไม่ใช่แค่พรรคพลังประชารัฐพรรคเดียวแต่เป็นทุกคนที่เป็นสสฝ่ายค้านและรัฐบาลพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์กันไปใครชอบแบบไหนแต่ไม่ได้มีการหยิบยกเป็นเรื่องราวซึ่งตอนนี้ไกลเกินกว่าจะแก้กลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวเพราะต้องกลับไปแก้รัฐธรรมนูญบางคนก็พูดและมาอ้างพลังประชารัฐเป็นการใส่ร้ายป้ายสี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจและมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ